สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาติดตามแปลงนาข้าวหอมปทุมปลอดสารพิษนะครับ อายุ สิบห้า วันหลังปักดำนะครับ เรามาดู สภาพแปลงนานะครับ หลังจากที่เราพรวนหญ้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้อง เริ่มขังน้ำให้คลุมหน้าดินนะครับ เพื่อ ป้องกันวัชพืชนะครับ แล้วเราก็มีการหว่านแหนแดงนะครับ แหนแดงเนี่ยจะชอบน้ำขุ่นๆนะครับ แล้วก็น้ำไม่สูงมาก เพราะถ้าน้ำสูงแล้วน้ำใสเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยโต นะครับ อันนี้ เริ่มที่จะติดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูการขยายตัวนะครับ แล้วก็ธรรมชาติในแปลงนาเนี่ย ถ้าน้ำมัน ไม่สูงมากนะครับ ไม่เกินห้าเซนนะครับ พอฝนตกมาน้ำในนานะครับ มันก็จะขุ่นนะครับ เนื่องจาก แรงปะทะของน้ำฝนกับ ดินเลนในแปลงนะครับ มันก็ทำให้น้ำขุ่น ก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันวัชพืชได้นะครับ เรามาดูแหนแดงนะครับ ก็จะเกาะกันเป็นหย่อมๆนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูต่อนะครับ ว่าจะมีการขยายตัวหรือไม่นะครับ สังเกตนะครับ น้ำ ขุ่นๆอย่างนี้ชอบนะครับ เพราะว่าน้ำขุ่นเนี่ยจะช่วยเรื่องของการ พรางแสงนะครับ ลดความสามารถในการสังเคราะห์แสงของ วัชพืชใต้น้ำได้ดีนะครับ เราพรวนหญ้าไปแล้วประมาณสามวันนะครับ สามวัน ตอนนี้น้ำบางส่วนก็ยังขุ่นอยู่นะครับ ติดตามตอนต่อไปครับผม